ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศท่านประธานสงฆ์นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนำสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมร่วมกัน ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า กล่าวคำถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรสุนันท์ กัลยาณมิตรสมบัติ วงศ์เกษมสิริ กัลยาณมิตรปัญญาวี กัลยาณมิตรเจเรมี่ กัลยาณมิตรยัสมิน กัลยาณมิตรเจมส์คานครับ เป็นผู้แทนนำกล่าวถวาย พิธีกล่าวคำถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยมีกัลยาณมิตรนที กัลยาณมิตรอรุณวรรณ กัลยาณมิตรแดนธีระ ตั้งพิสุทธิพงษา กัลยาณมิตร Bryan McQuerns นำกล่าวคำถวายครับ ส่วนพิธีตักบาตรโดยมีกัลยาณมิตรสิทธิชัย กัลยาณมิตรภัทรา กัลยาณมิตรวิน และครอบครัวเมฆพงษาธรเป็นประธาน พร้อมกันนี้คณะท่านประธานนำกล่าวถวายทั้ง3คณะได้ถวายปัจจัยไทยธรรมและรับของขวัญที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่คณะท่านประธานบุญพิธีและสาธุชนร่วมกันตักบาตรนะครับ คณะสงฆ์จำนวน 11 รูปเนื่องในวันทอดกฐินสามัคคี ภาคบ่ายนะครับ คณะสงฆ์และสาธุชนร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์เนื่องในพิธีทอดกฐินสามัคคีณวัดพระธรรมกายจอร์เจียที่ด้านหน้าวัด จากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยมีพระอาจารย์นำกล่าวคำอธิษฐานจิตผ้าไตร ซึ่งเมื่อริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรบรมจักรพรรดิมหาสมบัติเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้วครับ ท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และร่วมกันนั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส เพื่อเป็นภาชนะในการรองรับกุศลที่กำลังจะเกิดขึ้น ในครั้งนี้ครับขอกราบอนุโมทนาบุญกับท่านประธานกฐินนะครับ คือกัลยาณมิตรนิวาสายกัลยาณมิตรผู้ชีสมพร กัลยาณมิตรแอรอนเชย กัลยาณมิตรวิไลลักษณ์สมพร กัลยาณมิตรลอนนี่ กัลยาณมิตรเอมิลี่สมพรครับ พร้อมกันนี้ทุกท่านเมื่อกายสบายใจสบายกายกับใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเสร็จเรียบร้อยครับ จึงได้ร่วมกันน้อมถวายผ้ากฐินแด่พระครูภาวนาสุทธิวิเทศท่านประธานสงฆ์ พร้อมกันนี้ประธานเอกฐินได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่พระครูภาวนาสุทธิวิเทศท่านประธานสงฆ์เพื่อประกอบพิธีกล่าวพเดียงสงฆ์ส่วนพระสังวรธรรมสังวโรกล่าวอปโลกฐิน ซึ่งพระภิกษุผู้รับผ้ากฐินณวัดพระธรรมกายจอร์เจียในปีนี้ คือพระเชษฐพลคุณชโว จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรบุญเลี้ยงกัลยาณมิตรจันทนอมพงปรีชา พิธีถวายจตุปัจจัยเทยธรรมนะครับนำกล่าวคำถวายโดยกัลยาณมิตรสุพิชยาปั้นประเสริฐกัลยาณมิตรสมพลกัลยาณมิตรดวงชีวันกัลยาณมิตรภวินตั้งทวีกูล พิธีถวายรัตนบุปผาทิพย์ประธานคือกัลยาณมิตรอ้ายกัลยาณมิตรณหทัยเกรสลินธรรมรักษ์ จากนั้นประธานนำกล่าวทั้ง3คณะถวายจตุปัจจัยเทยธรรมและรับของขวัญที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ ส่วนคณะท่านประธานรองประธานกองและสาธุชนครับร่วมถวายปัจจัยบริวารกฐิน เสร็จจากนั้นทุกท่านรับฟังสมโภชนียกถานะครับกรวดน้ำรับพรพระเป็นภาษาบาลี หลังจากนั้นคณะท่านประธานกฐินได้กล่าวถึงความปลื้มปิติใจที่เป็นประธานกฐินในปีนี้และร่วมกันอนุโมทนาบุญสำหรับท่านประธานกฐินในปีพุทธศักราช 2567 ด้วยอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับนี่คือภาพบรรยากาศจากวัดพระธรรมกายจอร์เจียสหรัฐอเมริกาครับ